อันจำเป็นเห็นกันทั่วไป รู้กันมากมายใครก็ต้องการเอื้อและอารีไม่มีปากเสียงธรรมชาติเรียงร้อยความผูกพัน
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ 13 มกราคม 2558 นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้าวนคนเสาะกราวเมธีฉิมเจียวครับ คุณผู้ชมครับเรายังคงติดตามปัญหาของชาวบ้านในจังหวัดพิจิตรที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำนะครับแม้ว่าจะมีการตรวจสอบสารโลหะหนักตกค้างอยู่ในร่างกายของชาวบ้านในพื้นที่เกินกำหนดนะครับแต่ก็ยังไม่รับการสั่งปิดเหมืองแร่ดังกล่าว โดยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในขณะนี้นะครับนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็เปิดเผยว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5 หน่วยงานนะครับประสานความร่วมมือในการดูแลชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบเหมืองแร่ทองคำที่ตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อในรัศมี 3-5 กิโลเมตรโดยเฉพาะเรื่องอาหารน้ำดื่มและห่วงโซ่อาหารทุกชนิดห้ามบริโภคครับโดยให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนำน้ำสะอาดสำหรับกินและใช้และอาหารปลอดสารพิษไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านอย่างต่อเนื่องพร้อมจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูร่างกายด้วยสมุนไพรครับ
ฉะนั้นวิธีการแรกก็คืออย่าให้มีการ บริโภคสิ่งเหล่านี้เพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันเพิ่มจำนวนในร่างกายของชาวบ้าน นะครับ ฉะนั้นก็ต้องไปดูในเรื่องของอาหารเรื่องน้ำ นะครับ น้ำเป็นส่วนแรกที่สุดนะครับ ที่เราจะต้องจัดหาน้ำสะอาด เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภค และก็บริโภคนะครับ ทั้งน้ำกินน้ำใช้ ครับในเบื้องต้นที่เราฟังจากคณะแพทย์นะครับเขาบอกว่าในทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่มีผลการพิสูจน์ ใดๆว่าสามารถที่จะเอาโลหะหนัก นะครับออกจากร่างกายได้โดยทางวิทยาศาสตร์ ส่วนใหญ่ก็อาศัยโดยทางธรรมชาตินะครับ
มาตรการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับก็เป็นคำแนะนำจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่เมื่อวานนี้นะครับได้นำคณะลงพื้นที่มอบผลตรวจเลือดของประชาชนที่อยู่โดยรอบเหมืองซึ่งผลการเก็บตัวอย่างเลือดของประชาชนจำนวน600คนนะครับพบว่า329คนหรือ70%มีสารโลหะหนักอยู่ในร่างกายเกินกำหนดทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ชี้แจงถึงสาเหตุที่ทางจังหวัดยังไม่ได้สั่งระงับการทำเหมืองก็เนื่องจากขณะนี้นะครับเรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองชั้นอุทธรณ์นะครับซึ่งยังไม่มีผลออกมาอย่างชัดเจนครับ ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่จะเร่งแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านโดยเร็วนะครับ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มสตรีตัวอย่างที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับใช้เวลาการว่างเว้นจากการทำงานรวมกลุ่มทำขนมขายรายได้ดีนะครับเป็นอาชีพเสริมจุนเจือครอบครัวหลังฤดูการทำนาครับ กลุ่มสตรีบ้านหนองครามตำบลจันดุมนะครับอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์สาธิตวิธีการทำกะหรี่ปั๊บขนมนางเล็ดเพื่อส่งขายเป็นอาชีพเสริมหลังฤดูการเก็บเกี่ยวและเวลาว่างเว้นจากการทำงานสำหรับกลุ่มสตรีหนองครามนะครับมีสมาชิก 6 คนได้รับการสนับสนุนจากกศน.พลับพลาชัยในการฝึกอบรมและเงินทุนเริ่มต้นโดยสมาชิกในกลุ่มจะแบ่งหน้าที่ทำงานอย่างชัดเจนเลยนะครับมีฝ่ายการตลาดและฝ่ายผลิต ขณะที่เริ่มทำขนมตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาของแต่ละวันเพื่อให้ทันจะส่งในช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกานะครับก่อนจะไปปฏิบัติภารกิจประจำวันของแต่ละคนส่วนกลุ่มลูกค้านะครับก็จะไปส่งตามส่วนราชการต่างๆบางวันมียอดสั่งจำนวนมากต้องเร่งทำขนมกันเร็วขึ้นนะครับซึ่งขนมที่ผลิตมาจะไม่ใส่สารกันบูดและจะจำหน่ายหมดวันต่อวันทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยคนละ 3,000 บาทต่อเดือนปัจจุบันขนมกะหรี่ปั๊บนะครับเป็นสินค้ายอดนิยมสำหรับโดยเฉพาะหน่วยราชการนะครับที่มักจะสั่งไปเป็นอาหารว่างเวลาจัดประชุมและขณะนี้ทางพัฒนาชุมชนอำเภอพลับพลาชัยได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาให้คำแนะนำนะครับโดยเฉพาะด้านการบรรจุภัณฑ์ไว้สำหรับเป็นของฝากและเป็นสินค้าโอท็อปด้วยครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองไปทำขายดูนะครับเผื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่ง คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านใดที่เคยไปกราบสักการะวัดพระธาตุอินแขวนนะครับที่จังหวัดแพร่คงเคยเห็นครับ ฝากพื้นเมืองนะครับเนื่องจากข้าวเกรียบเตาที่วางขายอยู่ริมถนนซึ่งเป็นผลผลิตของชาวบ้านนาคูหาวันนี้ข่าวภูมิภาคจะพาไปดูวิธีการทำครับ ข้าวเกรียบร้อนๆครับข้าวเกรียบร้อนๆแถมเป็นข้าวเกรียบที่ทำมาจากสาหร่ายวัตถุดิบจากธรรมชาติด้วยนะครับโดยชาวบ้านนาคูหาหมู่ 5 ตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่นะครับเร่งทำข้าวเกรียบเตาที่ทำมาจากสาหร่ายน้ำจืดในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยนำสาหร่ายมาล้างให้สะอาดแล้วครับแล้วนำมานวดผสมกับแป้งให้เข้ากันออกสีเขียวแล้วนำมาปั้นเป็นแท่งยาวๆห่อด้วยใบตองแล้วนำมานึ่งจนสุกนะครับจากนั้นนำก้อนที่นึ่งสุกแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นให้เกิดความแข็งตัวแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งสนิทนะครับก็จะได้ข้าวเกรียบแห้งพร้อมที่จะทอดครับเป็นอาหารทานเล่นและวางขายริมถนนทางเข้าพุทธอุทยานหุบผาสวรรค์หรือวัดพระธาตุอินแขวนในแต่ละเดือนสามารถขายข้าวเกรียบเตานะครับนำรายได้สู่หมู่บ้านนับล้านบาทเลยทีเดียวโดยส่วนใหญ่จะซื้อไปทานและเป็นของฝากส่วนสาเหตุที่เรียกข้าวเกรียบเตานะครับก็เพราะว่าเตาในภาษาเหนือหมายถึงสาหร่ายน้ำจืดนั่นเองครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับ ลงใต้ไปดูนะครับอาชีพเสริมของตำรวจสถานีตำรวจภูธรยะหาครับใช้เวลาว่างหลังจากการปฏิบัติหน้าที่เปิดฟาร์มเลี้ยงนกกระทาสร้างรายได้กว่า 20,000 บาทต่อเดือนครับ ไข่นกกระทาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับเป็นผลมาจากการใช้เวลาว่างจากการให้บริการประชาชนของตำรวจสถานีตำรวจยะหาจังหวัดยะลาครับโดยเปิดฟาร์มเลี้ยงนกกระทาที่บริเวณหลังชุมสายองค์การโทรศัพท์หมู่ที่ 2 ตำบลยะหาเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ตกเดือนละกว่า 20,000 บาทเจ้าของฟาร์มคือ10ตำรวจเอกอภินันท์ขวัญมาผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสถานีตำรวจภูธรยะหาปฏิบัติหน้าที่งานจราจรเปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกกระทานี้นะครับเกิดมาจากความสนใจของตัวเองและศึกษาเรียนรู้ตามฟาร์มเลี้ยงนกต่างๆรวมทั้งจากอินเทอร์เน็ตด้วยโดยเริ่มต้นซื้อพันธุ์นกกระทาพันธุ์ไข่อย่างเดียวนะครับมาเลี้ยง100 กว่าตัวพอเริ่มขายไข่ได้ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเพิ่มปริมาณนกขึ้นนะครับผลกำไรก็จะมีมากขึ้นก็เลยหันมาทำฟาร์มเลี้ยงนกกระทาจนปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับจากเดิมเลี้ยง100 กว่าตัวเท่านั้นเองเพิ่มมาเป็นประมาณ 15,000 ตัวเลยทีเดียวส่วนข้อดีของการเลี้ยงนกกระทาคือรายได้คงที่ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกฟ้าร้องทุกฤดูนะครับสามารถขายได้ตลอดโดยเฉพาะมูลนกนะครับขายได้กระสอบละ 40 บาทขายมูลนกอย่างเดียวได้ถึงเดือนละ 8,000 ถึง 9,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับไข่ของทางฟาร์มนะครับจะเน้นที่คุณภาพสดใหม่เมื่อนำไปต้มรับประทานไข่จะเต็มใบปริมาณไข่แดงหนาแน่นครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
สุข8ประการด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง Happy Body สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ Happy Heart มีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันและกัน Happy Soul มีความศรัทธาในศาสนาและมีศีลธรรมในการดำเนินชีวิต Happy Relax รู้จักผ่อนคลายต่อสิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิต Happy Brain ศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองตลอดเวลา Happy Money มีเงินแล้วรู้จักเก็บ รู้จักใช้ไม่เป็นหนี้ Happy Family มีครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคง Happy Society มีความรักความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีส่วนร่วมกับสังคม
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างสุของค์กร กรมประชาสัมพันธ์
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง หยุดนะ คุณไม่เข้าใจหรือไง ฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไป
ผมคิดว่า
พอเราจบกัน ฉันมีคนอื่นในชีวิตของฉันแล้ว
บอกเลิกกับอดีตนำถุงของเรามาเอง คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้ทั่วโลกใช้พลาสติกน้ำหนักมากกว่าช้าง 10 ตัว รถเมล์ 20 คัน ตู้คอนเทนเนอร์ที่ว่างเปล่า 950 ตู้ ลูกปลาวาฬ 9 ตัว และสระว่ายน้ำโอลิมปิก 3 สระรวมกันเพื่อผลิตถุงพลาสติกเพียงอย่างเดียว หยุดการใช้พลาสติก
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีจิ๋มจิ๋วนะครับ เสียงชาวบ้านวันนี้นะครับเป็นเสียงสะท้อนจากผู้ใช้รถใช้ถนนของชาวบ้านอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ร้องขอทางลอดถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดงนะครับเพราะเสี่ยงอันตรายและเคยมีผู้เสียชีวิตแล้วหลายคนครับ ชาวบ้านตำบลบ้านแม่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับพาผู้สื่อข่าวไปดูถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดงบริเวณบ้านร้องคุ้มหมู่ 7 เชื่อมไปยังบ้านแม่หมู่ 8 เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดกลับรถนะครับเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากโดยชาวบ้านบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้ว2คนเพราะเป็นถนน4เลนซึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนที่มาจากต่างถิ่นนะครับมักจะไม่ทันสังเกตเห็นสัญญาณไฟเตือนและแท่งคอนกรีตที่ใช้กั้นถนนบังคับให้วิ่งตามเลนทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายครับนายณัฐวัฒนวงศากำนันบ้านแม่นะครับเดินทางไปร้องขอให้สำนักงานทางหลวงชนบทที่ 10 เชียงใหม่ก่อสร้างทางลอดหรือทางข้ามถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดงนะครับบริเวณบ้านรองคุ้มหมู่ 7 เชื่อมไปยังบ้านแม่หมู่ 8 เพื่อให้สามารถใช้สัญจรไปมาได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับ นายอภินันท์โบราณานนท์นะครับผู้อำนวยการสำนัก ทางหลวงชนบทที่ 10 บอกกับชาวบ้านว่าจะขอเวลาอีกประมาณ 2 สัปดาห์เพื่อปรึกษากับกรมทางหลวงชนบท และผู้ออกแบบนะครับในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวซึ่งถนนสายนี้นะครับมีระยะทางยาว 13.7 กิโลเมตรใช้งบประมาณดำเนินการกว่า 1,200 ล้านบาทเลยทีเดียวยังไม่เปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับที่ผ่านมาชาวบ้านขอให้แก้ไขปัญหาและได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จแล้ว 3 แห่งครับ ก็แก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านหน่อยนะครับเพราะชาวบ้านที่นั่นเขาเดือดร้อนจริงๆครับ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีผู้ใจบุญเก็บสุนัขจรจัดที่ป่วยพิการแขนขานะครับบนเขากระโดงไปรักษาและเลี้ยงดูแลอย่างดีพร้อมฝากถึงคนเลี้ยงสุนัขนะครับให้ช่วยกันเลี้ยงจนกระทั่งวาระสุดท้ายของเขาอย่านำไปทิ้งครับเพราะผิดกฎหมายด้วย สุนัขจรจัดที่ชาวบ้านนำไปทิ้งไว้บนเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มีอาการป่วยพิการนะครับเป็นโรคเรื้อนวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีพาไปรักษาจนหายแล้วนำไปเลี้ยงไว้ด้วยความเมตตานะครับที่บริเวณด้านหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กว่า 30 ตัวครับและนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ครับนางสุวิมลศรีหไตรภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้นำสุนัขจรจัดที่ชาวบ้านนำไปทิ้งไว้มาเลี้ยงโดยทุกวันจะให้อาหารทำความสะอาดอาบน้ำให้ดูแลสุขลักษณะพื้นที่เลี้ยงของตนเองนะครับภรรยาท่านผู้ว่าบุรีรัมย์บอกว่าได้ขึ้นไปไหว้พระบนเขากระโดงนะครับเห็นสุนัขจำนวนมากสภาพผอมมีหลายตัวป่วยโดยส่วนตัวเป็นคนรักสัตว์มาตั้งแต่เด็กจึงมีแนวคิดช่วยเหลือสุนัขเหล่านี้ครับ
และฝากทุกๆคนว่าที่คุณทิ้งหมาบนเขากระโดง ครั้งแรกดิฉันเห็นแค่8ตัวแต่ตอนนี้เป็น32ตัว คุณกำลังทำผิดกฎหมาย อย่าให้ดิฉันเห็นดิฉันแจ้งตำรวจจับแน่นอนเพราะกฎหมายคุ้มครองสัตว์ออกมาแล้ว ถ้าจะเลี้ยงเขาช่วยเลี้ยงเขาจนเขาตายเปรียบว่าเขานั้นเป็นสมาชิกในบ้าน อย่าทำร้ายเขาดิฉันไม่เคยหาหมาแมวมาเลี้ยงเลยแม้แต่ตัวหนึ่ง ทุกวันนี้ที่เลี้ยงอยู่แล้วเป็นภาระที่ดิฉันยินดีเป็นภาระที่ดิฉันคิดว่าในชีวิตเราได้ทำบุญให้เขา
ภรรยาท่านผู้ว่าบุรีรัมย์ยังฝากบอกอีกนะครับว่าการรับเลี้ยงและดูแลสุนัขจรจัดยังได้รับอานิสงส์ดีๆด้วยนะครับเช่นเคยถูกจี้ปล้นแต่ก็มีคนมาช่วยทันนะครับเคยประสบอุบัติเหตุก็มีคนมาช่วยเช่นเดียวกันและมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดนะครับพร้อมฝากถึงผู้ที่เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดช่วยกันเลี้ยงจนกระทั่งวาระสุดท้ายของเขาด้วยครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดขอนแก่นนำโดยนายแพทย์สุริยารัตนปริญญานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเตือนสถานบันเทิงในเขตเทศบาลนครขอนแก่นบริเวณถนนประชาสโมสรถนนกระประพฤกษ์และถนนมิตรภาพเน้นการประชาสัมพันธ์และตรวจเตือนสถานบันเทิงที่เข้าข่ายละเมิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 โดยเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เปิดโครงการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมประจำปี 2558 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่จังหวัดกระบี่โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่และประชาชนเก็บขยะทำความสะอาดตามริมถนนจัดขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์รณรงค์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับรู้และร่วมกันตระหนักถึงการรักษาความสะอาดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ e-Tech จัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการของวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาแสดงศักยภาพทักษะด้านวิชาการตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาที่มุ่งเน้นให้คนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตจนเกิดความชำนาญและเชี่ยวชาญในสาขาวิชาพร้อมก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานในปี 2559 โดยในปีนี้มีวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนกลุ่มภาคกลางเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 แห่งมีนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 6,406 คนและนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงาน ที่สนามหนองหลวงอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงาน 40 ปีของดีเวียงชัยโดยมีนายอำเภอเวียงชัยนำส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก ซึ่งมีการจัดขบวนแห่ของดีแต่ละท้องถิ่นจำนวน 6 ท้องถิ่นใน 5 ตำบลของอำเภอเวียงชัยไปยังสถานที่จัดงานโดยจะมีการประกวดสาวงามเวียงชัยและแม่ไม้เวียงชัยการแสดงศิลปินนักร้องการมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่คนดีศรีเวียงชัยและการสาธิตกระบวนการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยงานเริ่มจัดขึ้นวันที่ 13 มกราคมถึง 15 มกราคมนี้ ที่ศาลาวัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนายกกชัยฉายรัศมีกุลนายอำเภอวังหินประชุมคณะกรรมการจัดงานเทศกาลหอมแดงครั้งที่ 28 ประจำปี 2558 เตรียมจัดงานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตผลทางการเกษตรของเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงและเพิ่มช่องทางการตลาดส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษให้เกษตรกรผู้ผลิตหอมแดงได้ตระหนักถึงการผลิตหอมแดงที่มีคุณภาพปลอดสารพิษ เตรียมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้
หนึ่งในภูธรวันนี้นะครับ ผมจะพาไปที่จังหวัดสมุทรปราการไปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งขณะนี้เขาได้พัฒนามาตรฐานเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญนะครับยังถือเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน ติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ถนนสีเขียวหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถนนมรกตคือถนนศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่ทำเชื่อมต่อกับถนนภายในหมู่บ้านบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้ง เนื่องจากหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ดังนั้นจึงได้มีการจัดสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายของการเดินทางท่องธรรมชาติให้แก่นักท่องเที่ยว เช่นเดียวกับสถานที่พักที่เป็นโฮมสเตย์แต่ละหลังได้มีการพัฒนาปรับปรุงที่พักให้มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยังคงเสน่ห์ของรูปแบบการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์คือการพักอาศัยร่วมกับเจ้าของบ้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการยกระดับและเตรียมความพร้อมของโฮมสเตย์บางน้ำผึ้งในการพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมีความหลากหลายมากขึ้นหากเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการ
ก็จุดเด่นก็คืออยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ แล้วก็ยังเป็นถ้ามาถึงพื้นที่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นสวนเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ซึ่งมันอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆนะคะ ก็ติดแอร์บ้างนะคะตามสภาพที่เราจะเข้าสู่อาเซียนนะคะ แล้วก็เรื่องห้องน้ำเรื่องห้องน้ำที่จะบริการเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นโถแล้วก็ต้องสะอาดค่ะ ต้องดูแลเรื่องบริการนะคะเรื่องบริการดูแลเอาใจใส่นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยสำคัญสุดๆนะคะ ต้องให้ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อาหารต้องเน้นหน่อยนะคะ ปลอดภัยอร่อยค่ะ
โฮมสเตย์บางน้ำผึ้งจัดเป็นโฮมสเตย์ที่มีมาตรฐานเพราะได้ผ่านการประเมินและปฏิบัติตามเงื่อนไขของการเป็นโฮมสเตย์มาตรฐานอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญความปลอดภัยในการท่องเที่ยวที่นี่ยังมีสูงเนื่องจากภายในหมู่บ้านไม่มีถนนสำหรับรถยนต์วิ่งสัญจรการเดินทางส่วนใหญ่จึงมีเพียงรถจักรยานภายในหมู่บ้านเท่านั้นซึ่งถือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนอกจากจะได้เข้ามาสัมผัสธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์แล้วยังได้สัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ยังคงเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นไว้ วิโรจน์ชัยมากถ่ายภาพ สุบงกฎทองศรี NBT จันทบุรี รายงาน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ www.facebook.com ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยเด็กนักเรียนในภาคเหนือและอีสานนะครับเต้นออกกำลังกายก่อนเข้าห้องเรียนเพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและอบอุ่นนะครับเพื่อคลายความหนาวเย็นป้องกันการเจ็บป่วยหลังจากช่วงนี้นะครับสภาพอากาศหนาวเย็นจัดและมีลมแรงล่าสุดวันนี้มีอุณหภูมิลดต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียสครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลังทำทุกอย่างให้มันแข็งขัน ร่างกายนั้นแข็งแรง มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ยักสะโพกโยกซ้ายขวา ชูมือแล้วกระโดด มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลังทำทุกอย่างให้มัน